สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำอะไรครับ
ต้มไก่ใส่โค้ก
ไก่ต้มโค้ก ไก่ต้มโค้กนะครับวันนี้
ตำไอ้นี่ก่อน
ตำพริกไทยดำ
ไข่ดำ
พริกไทยดำกับรากผักชีครับ
ไม่ใช้เนี่ย มีรากผักชีดำ
เตรียมทุบกับข่าวางลงครับ ครับ โอ้หอมเลย
ยังไม่ทันอ๋อ เลย
ไม่ต้องบั้งนะครับ
ไม่ต้องบ้างค่ะมันต้ม
แล้วก็เอาโค้กของเราเทใส่ลงไปเลยครับ
ใส่หมดไหมหมดเนาะ
หมดเลยให้ท่วมไก่ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปครับ ใส่น้ำมันหอยครับ
หนึ่งทัพพี นะ ก็ซอสฝาเขียว หนึ่งทัพพี
ใส่ผงนัวด้วย สูตรใหม่ครับใส่ผงนัวด้วยพอครับ
<laughs> ใส่มากแซ่บมาก
<laughs>
ใส่น้อยแซ่บน้อยนะ
ใส่ผงปรุงรสหน่อยไหม มันจะได้นัวขึ้น
ใช่ หนึ่งช้อนแล้วกัน นะ พอ
ย้อนแสงหน่อยครับ แล้วก็ต้มเลยครับ ทำตามได้เลยนะครับสูตรนี้ง่ายๆ เดี๋ยวระหว่างรอการต้มแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ เราก็จะตำน้ำจิ้มนะครับ พริกกระเทียมใส่ลงไป ตำครับ แล้วก็จะใส่ข่าไปครับ วันนี้ทำน้ำพริกข่าครับ
น้ำจิ้มขา
เราก็จะใส่เกลือไปหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ ใส่เปลือกลงไปด้วยเลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับ ผงนัวครับ ใส่ผงนัวลงไปสักหนึ่งทัพพีครับ ใส่น้ำเปล่าน้ำปลา น้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วครับ ชิมดูเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
แซ่บละ
แซ่บแล้วใช่ไหมแซ่บแล้วเทเลย แล้วก็จะเอาต้นหอมใช่ไหมครับ
ผักชี
เอาผักชีเหรอ
ถนอมตรงไหน
5 บาท 10 บาทครับ เราก็จะเปิดดูไก่ของเรานะครับ
อ๋อ
ถ้ามันน้ำ ลดลงเราก็เติมน้ำได้อีกนะครับ
อืม
เราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยครับ
แซ่บละ
ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่หอม
นิ่มแล้วเนี่ย
แพงลงไปดิครับ เป็นไงบ้างครับ
สุกแล้ว นี่
เลยกลับเอากลับอีกหน่อยตุ๋นจนเปื่อย
แซ่บละ
ก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตุ๋น1 ชั่วโมง
ว้าว น้ำราดไป
ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ตัวนี้หนังเปื่อยเลย เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับ เพิ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอ้ร้อน เดี๋ยวต้องตักจิ้มราดอย่างนี้ครับ นี่ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆเลยราดแบบนี้ โอ้ร้อน <laughs> ชิมหนังก่อนครับ
ค่อยกินนะร้อนนะ
ได้ อร่อย แซ่บ จะเอาจริงแล้วนะครับ
ระวังด้วยนะคะ ร้อน
โอ้โหหลุด <laughs> ราดลงไปครับน้ำจิ้มราด เข้ากับน้ำจิ้มเลย แซ่บมาก เนื้อนุ่มละมุนครับ นี่ครับทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ราดมาแบบนี้ครับ นี่ สั่นได้มือ <laughs> ร้อน
ปิว
อืม
แซ่บละ
จุ่มเลย แซ่บจริงเนี่ย ไก่ต้มโค้กหอม ร้อนทุกคน บอกตรงเลยครับ สี่น่องก็ไม่พอ น้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มผ่า ทำตามไปเลยนะครับ ครับทุกคน ดูครับจุ่มไปครับน้ำจิ้มเน้นๆครับเนี่ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอนั่งกินยาวๆกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
แซ่บละ
แล้วก็สั่งตำป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ตากล้องชิมบ้างนะครับ จะให้ตากล้องชิมนะครับ
อร่อย
เป็นไงบ้างครับแซ่บอีดี
แซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บอีดีนะครับนี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มก็อร่อย
ไก่ต้มโค้กก็กินได้ครับอร่อย รสชาติหอมละมุนกลมกล่อม เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลมาจากโค้กอยู่แล้ว
ใช่
เนื้อหอมหวาน